สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำกระทงนกสีหวานๆกันนะคะ ทำจากกลีบดอกกุหลาบค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำกลีบกระทงกันก่อนเลยนะคะ เราจะใช้ส่วนของกลีบดอกกุหลาบนะคะ เราก็พับใบตองเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วเราก็พับดอกกลีบกุหลาบค่ะ เราก็นำมาวางกับใบตองเลยนะคะ แล้วก็พับซ้ายพับขวาเลยค่ะ กลีบลักษณะนี้จะทำง่ายมากๆเลยนะคะ จากนั้นใช้แม็กเย็บค่ะ แล้วเราก็ตัดส่วนเกินออกนะคะ เสร็จแล้วค่ะพับใบตองเลยนะคะ แล้วก็เราก็นำกลีบกุหลาบมาพับเหมือนเดิมค่ะ นำมาวางกับใบตองแล้วก็พับซ้ายพับขวาเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้แม็กเย็บนะคะ ตัดส่วนเกินออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับส่วนของกลีบ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของหางนะคะ เราก็จะทำลักษณะเหมือนกลีบแบบเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะเพิ่มขนาดของใบตองนะคะ ให้มีความยาว เจ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็กว้างสามนิ้วค่ะ ความยาวจะยาวกว่ากลีบอันแรกนะคะ พับเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วเราก็พับดอกกลีบกุหลาบวางเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็พับซ้ายนะคะ แล้วก็พับขวาค่ะ ใช้แม็กเย็บค่ะ แต่ว่าเราไม่ต้องตัดส่วนเกินออกนะคะ เราจะเหลือไว้ให้เขายาวๆแบบนี้ค่ะ พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็พับดอกกลีบกุหลาบวางลงไปเลยค่ะ แล้วก็พับใบตองข้างซ้าย พับใบตองข้างขวา แล้วก็ใช้แม็กเย็บค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำกลีบทั้งสามมาวางซ้อนกันค่ะ ความยาวของใบตอง ก็จะทำให้เราอะแม็กเย็บแล้วติดกันเลยนะคะ ที่เราไม่ตัดออก แม็กหน้าแล้วก็แม็กหลังค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะติดกันค่ะ จากนั้นเราก็เล็มส่วนเกินออกนะคะ ให้ได้ความยาวที่เราต้องการค่ะ เราก็จะได้ส่วนของหางนะคะ จากนั้นเราก็ นำไม้จิ้มฟันนะคะ มาเสียบไว้ค่ะ เสียบให้แน่นนะคะ เราก็จะได้ส่วนของหางแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะมาทำส่วนของหัวนกนะคะ เราก็จะใช้ลวดดัดเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นใช้ริบบิ้นสีแดงค่ะ มาม้วนนะคะ ให้เป็นรูปลักษณะของปากค่ะ จากนั้นเราก็ใช้แม็กเย็บค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำใบตองมายกอกที่ปากนะคะ ยกอกแบบที่เคยยกเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใช้แม็กเย็บนะคะ ยกอกไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ได้ความยาวที่เราต้องการค่ะ ต่อไปเราก็จะมาประกอบกระทงกันเลยนะคะ เราจะทำส่วนของกลีบกระทงรอบฐานก่อนเลยค่ะ เราก็จะวางกลีบกระทง ให้รอบฐานเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำส่วนของหางค่ะ จากกลีบที่เราเย็บไว้นะคะ เราก็นำมาปักเลยค่ะ กะระยะให้ดูสวยงามนะคะ ในส่วนของหางนี้ ถ้าเราอยากได้ยาวกว่านี้ เราก็สามารถเย็บใบตองเพิ่มก็ได้นะคะ เราจะวางสับหว่างกันค่ะ ใช้ทั้งหมด ห้า อันนะคะ ที่เราเย็บไว้ค่ะ วางสับหว่างกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้หางที่ ดูเยอะกว่านี้ก็สามารถเย็บเพิ่มและใส่เพิ่มได้นะคะ คลิปนี้ใช้ทั้งหมด ห้า อันค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำส่วนของหัวนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่ตานกก่อนนะคะ เราหาวัสดุอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นกลมๆ มาทำเป็นลูกกระตาของเขาค่ะ ส่วนในคลิปนี้เราใช้เป็น ผลเมล็ดของลูกชาทองนะคะ เป็นเม็ดสีส้มๆค่ะ จากนั้นเราก็นำมา ปักที่ฐานกระทงเลยค่ะ เป็นส่วนของหัวนกนะคะ แล้วเราก็ใช้เข็มหมุดยึดค่ะ จากนั้นเราก็ดัดให้โค้งได้รูปนะคะ ให้เป็นรูปทรงนกค่ะ ขั้นตอนต่อไปตกแต่งด้วยดอกกุหลาบเลยนะคะ เราใช้ทั้งหมด สาม ดอกค่ะ เป็นกุหลาบสีส้มโอรสนะคะ เราก็จะได้นก สีที่หวานเป็นสีส้มโอรสนะคะ ส่วนกลีบที่เหลือนะคะ เราก็นำมาตกแต่งด้านข้าง ให้เขาดูเต็มมากขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระทงนกสีหวานๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ดัดเขาให้ได้รูปให้ได้ทรงให้ดูเป็นทรงนกให้สวยงาม แล้วเราก็ปักธูปปักเทียน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันดูได้นะคะ ทำไม่ยากค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ